สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
ที่วัดป่าสระแก้วอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอศรีเทพนางณัฐการวัฒนวงศ์พฤกษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพเข้าร่วมพิธีหล่อพระหลวงพ่อทันใจเนื้อทองสำริดขนาด สิบเก้า นิ้วและงานอายุวัฒนมงคลพระครูสุนทรธรรมปคุณหรือพระอาจารย์เจนปณิทิโตเจ้าอาวาสวัดป่าสระแก้วที่มีอายุครบเจ้าอาวาสวัดป่าสระแก้วที่มีอายุครบ หกสิบสอง ปีโดยมีพระอาจารย์จิรวัฒน์อัตรักโขเจ้าคณะอำเภอเขาค้อเป็นประธานนำสวดมนต์และมีเกจิอาจารย์พร้อมพระสงฆ์รวมทั้งประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมในพิธีตักบาตรพระจำนวนหนึ่งร้อยห้ารูปในการนี้ลูกศิษย์ได้มาตั้งโรงทานรอบบริเวณวัดป่าสระแก้วเป็นจำนวนมาก